กราบสวัสดีเอฟซี มื้อนี้ก็มาป่าคือเก่า ฝนตกเฮ็ดหยังบ่ได้ มาหาเห็ด เห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดระโงก เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ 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 นี่พี่น้อง เห็ดระโงก นี่ เห็นบ่ พ้อแล้ว พ้อแล้ว ดอกหนึ่ง นี่ พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงก เห็นดอกเดียว พี่น้อง ไป หาต่อ หาต่อ หาต่อพี่น้อง ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง พี่มันบานเลย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ นี่ เห็ดพี่น้อง นี่ นี่ พี่น้อง อันนี้มันบานแล้วพี่น้องเอ้ย พี่ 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 เต็มเลย โอ้ ตะพุ้น ปาดโธ่พี่น้อง เอฟซีเอ้ย เห็ด นี่ นี่ พี่ทางนี้พี่น้อง ปาดโธ่ นี่ นี่ ให้เอฟซีเบิ่งพี่น้องเอ้ย เห็ด เห็ดระโงก เห็ดระโงก นี่ พี่น้อง เจอมงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่พุ้น นี่ นี่ พี่น้อง นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดระโงก นี่ พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงก นี่ นี่ พี่น้อง เห็ดระโงก ป๊อด มันเฒ่าพี่น้องเอ้ย พี่ มันเฒ่าเลย เอามือ เอาไป เด้อ ตัวนี้ มือไปต่อยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ มือไปต่อยมัน โอ้โห นี่พี่น้อง เห็นไหมนี่ เห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดพี่น้องนี่ นี่ กินได้บ่เห็ดนี่ เห็ดพี่น้อง พุ้น ดอกนั่นเฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เห็นแล้วก็เป็นหมู่พี่น้องเอ้ย มีปลาตัวนี้ตัวยังออก นี่ เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงก หมู่จักอยู่ไสเด้อ ย่านหลงกับปานนั้นพี่น้องเอ้ย อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง เห็ด อันนี้เป็นไข่เลยพี่น้อง นี่ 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 ว้า นี่ เป็นไข่ นี่ดอกนี่ ว้า ว้าว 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 นี่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ อย่างสวยเลยพี่น้อง เห็ดระโงก อย่างสวย อย่างสวย หาต่อ หาต่อ แต่พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงก บานหมดมาฮอดเฮือนพี่น้อง ตอนเอาจุ่มๆ อยู่ในคลิปเด้อพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย หนาว หำพดอยู่แต่ผากพี่ อันนี้ไข่มันพี่น้อง นี่ไข่มัน ไข่เห็ดนี่ นี่ นี่ ไข่เห็ดระโงก หนาว แกงเห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย ปีละครั้ง อยู่ภาคใต้ก็ได้กินเด้อ อยู่ประเทศไทยก็ได้ เห็ดระโงก